Hallo, Guten Morgen, Baby. สวัสดีตอนเช้าค่ะ อีหลาตื่นแล้ว ตื่นตอน 10 โมงเฮ้ยสมาผู้หายแท้บัดนี้ลุกขึ้นมาไห้เฮ็ดเซมเซอยู่เฮ็ดเล่มเลอยู่ ลุกออกมาวะมา ลุกออกจากที่นอนเถอะลูก10 โมงเช้า ตื่นสายคักมื้อนี้ มาออกมาเล่นมา ตื่นเช้าขึ้นมาเขาทักทายกันด้วยรอยยิ้มตัวลูกไผเขาสิทักทายกันด้วยอั่นความเบะเฮ้ยสิมาเบะมาไห้ใส่แม่จั่งใดทักทายกันด้วยรอยยิ้มเออ <laughs> จ๊ะเอ๋ตื่นละติลูกอีหลาตื่นละติฮะเว้ยตื่นละติรอแม่นี่เด้อแม่ไปเอาน้ำมาไว้ให้อาบเนาะอีหลานอนถ่าแม่เด้อลูกเด้ออาบน้ำแล้วค่อยกินนมหนูตื่นแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอีหลาน้อยตื่นแล้วจ้าฮะเอ๊ะฮะฮะโอ้ยพุ่นน่ะตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดแก้มอาญะเอาโลดฮะนี่เด้อแม่ไปเอาน้ำเด้อลูกเด้อ <laughs> แม่ไปเอาน้ำมาไว้อีหลาอาบก่อนสายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงๆหัวใจสาวนาคนหนึ่งให้คิดถึงคนเคยฮักกันจำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานละนะคือบ่มาดังสัญญาใจโทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องแฮ่งคิดวุ่นใจ <laughs> อย่าฟ้าวนอนลุกขึ้นมาฟังแม่ร้องก่อน <laughs> เนลี่นาโอ้อีหลาอยากบอกแม่มันเป็นจั่งใดลูกมันเป็นจั่งใด เออ เออ โอ้ มันเป็นจั่งซั้นติ เป็นจั่งใดอีกบัดนี้ ฮะ จั่งใดอีกบัดนี้ ฮะ มันเป็นจั่งใดอีก ฮะ เออ แม่ฟังอยู่ เว้ามา หืม บืน <laughs> เนนี่นา บืนมา บืนมา อะ ฮะ บืนมา บืนมาลูก เอาบืนมา ยกหัวขึ้น เอายกหัวขึ้น อึบ เอาสู้เขาลูก สู้เขา สู้เขา เนนี่นา มันสิ 5 ทุ่มแล้ว เนนี่นา นอนได้แล้วลูก อีหนู พ่อหลับแล้ว สิมาเว้าอีหยังยามนี้ ยาม 5 ทุ่มแล้ว ฮะ <laughs> ฮะ นอน นอนลูกนอน ฮะ นอนเถอะ แม่เอาตุ๊กตาให้เบิ่ง เออ เอานี่ตุ๊กตา เอานอนกอดตุ๊กตานี่ เอา เอานี่ นอนกอดน้องนี่ เอา ให้น้องตุ๊กตานอนกอดนี่ เอา เออ ให้น้องนอนนำนี่ เอา นอนเถอะลูก นอนเถอะ พุ้นอีพ่อนอนโกนขากๆ อยู่พุ้น มันบ่แม่นเวลาเล่นดอกลูก มันเป็นเวลานอน มันเป็นเวลายามคืนแล้วนี่ นอนเถอะลูก สินอนยามใด ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตน โอ้ โอ้ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ นอนแม่ร้องเพลงให้ฟัง ตาเจ็บติลูก คือมีน้ำตาออกมาแบบนั้น เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ เชื่อในรักแท้ ฝืนคำแม่หนีตามพี่มา ยอมกินก้อนเกลือ เพราะเชื่อในคำสัญญา หลังรักนำพาผลออกมาน้ำตาไหล ริน <laughs> อีหล่าซึ้งติ อยู่กินนานไป จึงรู้ค่าของความเป็นพี่ สิ่งที่เคยมี ไม่คงที่เมื่อมีหนี้สิน <laughs> สัญญามากมายลบเลือนได้ไม่อายฟ้าดิน ฉากจบคือรักโบยบิน ตัดสินด้วยคำกล่าวลา